โอเคนะครับผมก็ได้ทำการนะครับเติมเงินเข้า True Money Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับผมจำนวน 500 บาทนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของบัญชี True Money Wallet นะครับว่าเงินเนี่ยเข้า True Money Wallet จริงหรือเปล่า 500 บาทนะครับผมโอเคนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็เป็นจำนวนเงิน 500 บาทนะครับเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet นะครับถอนไปไม่ถึง 1 วินาทีนะครับเพราะว่าถอนปุ๊บเงินเข้าทันทีนะครับ500 บาทได้เงินจริงแน่นอนนะครับใครสนใจฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันเลยนะครับผมครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับช่องทางการหาเงินฟรี True Money Wallet แบบโดยตรงเลย 500 บาทนะครับทำได้ทั้งมือถือ Android iOS และก็บนคอมพิวเตอร์นะครับไม่มีการลงทุนหรือว่าเสียเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับสมัครฟรีทำเงินฟรีได้เลยนะครับใครสนใจฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับผมโอเคนะครับผมในส่วนของเว็บไซต์นะครับที่ผมจะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมมีชื่อว่า Bucksify นะครับในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเว็บในการหาเงินฟรี True Money Wallet หรือว่าจะเป็นในส่วนของเหรียญคริปโตก็ได้เหมือนกันนะครับตัวเว็บนะครับผมทำเงินได้ทั้งมือถือ Android iOS และก็คอมพิวเตอร์นะขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครนะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นการถอนเงินครั้งล่าสุดที่ผมทำการถอนไปก็คือ 500 บาทนะครับถอนไปเมื่อ วันที่ 7 นะครับเดือนกันยายนเนาะเวลาก็ประมาณตี 3นะครับที่ผมถอนไปนะครับแล้วก็ได้รับเงินในวันที่ 9 นะครับผมวันที่ 9 นะครับเวลาก็ประมาณ 6 โมงเช้านะก็ถอนไปเพียงแค่ 2 วันนะครับเงินก็เข้าที่True Money Wallet เลยนะครับแต่ว่าการที่เราจะรับเงินเข้า Wallet เนี่ยเราจะต้องทำการเติมเงินเข้า Wallet อีกครั้งหนึ่งนะครับเงินจะยังไม่เข้า Wallet ทันทีนะครับวิธีการเติมนะครับก็ให้เราเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ก่อนนะครับผมเข้ามาที่หน้าเว็บเสร็จแล้วนะครับก็ให้เรากดที่เมนูการถอนเงินนะครับจากนั้นเนี่ยเลือกไปที่การถอนเงินที่ผ่านมานะครับก็คืออันที่ 3 กดเข้าไปเลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นประวัติการถอนเงินของเราใช่ไหมครับตรงสถานะตรงนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นคำว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับตรงกรอบกุญแจตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นสีชมพูนะครับก็ให้เรากดเข้าไปนะครับการเติมเงินครับอย่าเติมในช่วงเวลาเที่ยงคืนถึง6โมงเช้านะครับก็ให้เราเติมก่อนเวลาเที่ยงคืนหรือว่าหลังจาก6โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับเราก็กดเปิดลิงก์ URL ตรงนี้นะครับผมมันจะเขียนคำว่าเปิด URL หรือว่าเราจะคัดลอกลิงก์ตรงนี้ไปในส่วนของ Google ก็ได้นะครับกดเปิดขึ้นไปพอเรากดเปิดมาแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของเงินรางวัล500 บาทที่เราได้ทำการแลกไปนะครับมันจะมีคำว่าเติมเงินนะครับให้เรากดเติมเงินแล้วก็กรอกเบอร์ของ True Money Wallet ลงไปทั้ง 2 ช่องให้เหมือนกันนะครับพอเรากรอกเสร็จเราก็กดเติมได้เลยนะครับพอเราเติมเสร็จนะครับก็เข้าไปเช็คในส่วนของบัญชี True Money Wallet ของเรานั่นเองนะครับก็เงินจะเข้าทันทีเมื่อเราเติมนะครับสำหรับการจ่ายเงินของ Bucksify นะครับก็ยังจ่ายเงินเหมือนเดิมนะครับแต่รอบนี้อาจจะใช้เวลาตรวจสอบนานนิดหนึ่งนะครับจากปกติที่ผมเคยทำการแลกไปเนี่ยเพียงแค่ 1 วันนะครับในการตรวจสอบเนาะครั้งนี้นะครับครั้งล่าสุดที่ผมแลกไปเนี่ยมันใช้เวลาถึง 2 วันเลยนะครับในการตรวจสอบยอดเงินที่ทำการแลกไปนะครับครั้งล่าสุดที่ผมได้รับก็เมื่อวันที่ 9 กันยายนนะครับคลิปนี้อัดเมื่อวันที่ 14 นะครับผมได้เงินจริงแน่นอนเนาะในส่วนของ Bucksify นะครับสำหรับคนที่ทำอยู่หรือว่ารู้จักแล้วในส่วนของเว็บไซต์นี้ก็ยังสามารถทำเงินต่อไปได้เลยนะครับส่วนคนที่ยังไม่รู้จักนะครับหรือว่ายังไม่เคยใช้งานยังไม่เคยทำเลยเดี๋ยวเรามาลองดูวิธีการทำกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับเมนูนะครับเป็นเมนูภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับถ้าเราอยากให้มันเป็นภาษาไทยนะแนะนำให้ใช้ผ่านตัว Google Chrome นะครับเพราะว่า Google Chrome เนี่ยสามารถแปลภาษาไทยได้ทั้งมือถือ Android iOS และก็บนคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับสำหรับเมนูนะครับจะอยู่ฝั่งด้านซ้ายมือนะครับวิธีการทำเงินจากเว็บไซต์ Bucksify เนี่ยมีทั้งหมดนะครับ3วิธีหลักๆเลยแล้วกันเนาะ3วิธี 1 คือการทำแบบสอบถามนะครับเก็บสะสมในส่วนของคะแนนนะครับ2นะครับผมก็คือการทำ quest หรือว่าทำภารกิจนะครับ3นะครับผมก็คือการแนะนำหรือว่าการเชิญชวนนั่นเองนะครับผมถามว่าไม่เชิญเนี่ยถอนเงินได้ไหมถอนได้แน่นอนนะครับเมื่อเรามีคะแนนครบแล้วเราก็แลกได้เลยนะครับในส่วนของเมนูแผงควบคุมมีอะไรบ้างนะครับในหน้านี้ก็จะมีโบนัสประจำวันโบนัสความภักดีนะครับแล้วก็คะแนนแล้วก็ quest รายวันนะครับในหน้านี้ก็จะมีในส่วนของประวัติคะแนนที่เราได้รับมาว่าเราเนี่ยได้รับคะแนนจากช่องทางไหนบ้างนะครับขึ้นตรงหน้านี้เลยนะครับเมนูที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของการถอนเงินนะครับก็มี2ช่องทางให้เลือกนะเราอยากเก็บเหรียญคริปโตนะครับจะเป็น Bitcoin Litecoin Dogecoin Ethereum BNB USDT นะครับเราก็สามารถเข้ามาถอนเงินตรงหน้านี้ได้โดยการใช้คะแนนแลกเปลี่ยนนะครับถามว่านะครับใช้กระเป๋าไหนได้บ้างในการรับเหรียญคริปโตตรงนี้นะครับบอกเลยว่าใช้ได้ทุกกระเป๋าทางเว็บเนี่ยเขาไม่ได้บังคับหรือว่าจำกัดกระเป๋าในการรับเหรียญคริปโตนะครับเรามีกระเป๋าไหนเราก็เลือกใช้กระเป๋านั้นได้เลยนะครับขั้นต่ำของแต่ละกระเป๋าหรือแต่ละเหรียญเนี่ยมันใช้กี่คะแนนเราก็กดเข้าไปดูในเหรียญนั้นเลยนะครับมันก็จะขึ้นจำนวนให้เราดูนะครับว่าขั้นต่ำเนี่ยต้องใช้กี่คะแนนในการแลกเปลี่ยนของเหรียญคริปโตนั้นๆนะครับแล้วก็กดเข้าไปดูนะครับผมประมาณนี้เลยนะต่อไปช่องทางที่2ในการแลกเงินนะครับก็คือบัตรของขวัญหรือว่า gift card นะครับก็จะมีในส่วนของบัญชี True Money Wallet เริ่มต้นที่100 บาทนะครับ100 150 300 500 และก็ 1,000 นะครับทุกรายการของ True Money Wallet เนี่ยผมเคยทำการแลกไปทั้งหมดแล้วนะครับ100 150 300 500 1,000เนี่ยผมเคยแลกหมดแล้วแล้วก็ได้รับมาทั้งหมดแล้วด้วยนะครับผมสำหรับของรางวัลอื่นๆนะครับเพื่อนๆก็สามารถแลกได้เลยนะครับถ้าเราอยากแลกอย่างอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นบัตร AIS Lazada Lotus หรือว่า Grab นะครับอะไรต่างๆก็เข้ามาดูรายละเอียดตรงนี้ได้เนาะในส่วนของการแลกของรางวัลนะครับ Shopee Pay ก็มีนะครับตามนี้เลยนะครับต่อไปนะครับผมคำว่ากระเป๋าเงินของฉันนะครับเมนูที่3เนาะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของประวัติการถอนเงินของเราทั้งหมดและก็ยอดคะแนนที่เรามีอยู่ทั้งหมดในเว็บนะครับว่าเรามีกี่คะแนนแล้วก็เป็นเงินกี่ดอลลาร์นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมีคะแนนอยู่ที่ 29,651 คะแนนนะครับจะเป็นเงินดอลลาร์อยู่ที่ 7.96 ดอลลาร์เนาะถอนไปทั้งหมดอยู่ที่ 270.3 ดอลลาร์นะครับผม200 กว่าดอลลาร์เลยนะครับสำหรับเมนูนี้ก็เป็นในส่วนของประวัตินะครับประวัติข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับต่อไปนะครับช่องทางต่อไปก็คือ Offer เนาะคือการทำแบบสอบถามออนไลน์นะครับที่เป็นช่องทางในการหาคะแนนนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยผมไม่สามารถทำทีละขั้นตอนได้เนาะให้ดูนะครับเพราะว่ามันเป็นในส่วนของแบบสอบถามออนไลน์นะครับมันไม่สามารถเปิดเป็นสาธารณะในส่วนของตัวแบบสอบถามได้นะเพราะว่ามันมีลิขสิทธิ์ของมันอยู่แล้วนะครับเราก็ลองกดเข้าไปทำดูได้นะครับสำหรับใครที่เป็นสายแบบสอบถามอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะทำกันทุกคนนะครับส่วนคนที่ยังไม่เคยทดลองทำเนี่ยก็ควรที่จะลองทำดูก่อนนะครับเพราะว่าแบบสอบถามเป็นช่องทางที่ได้เงินชัวร์ๆแน่นอนนะครับผมวิธีการทำก็กดแสดงนะครับหรือว่ากดเปิดหน้าเว็บขึ้นมานะครับมันก็จะมีในส่วนของแต่ละเว็บเนาะอันนี้นะครับเราสามารถเข้าไปทำกันได้นะต่อไปนะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของของขวัญรายชั่วโมงนะครับจะเป็นในส่วนของการกดเกมคะแนนทุก1ชั่วโมงเนาะตรงนี้กดได้ทั้งวันเลยนะครับทุก1ชั่วโมงนะครับคะแนนจะทำการสุ่มให้เราตั้งแต่10คะแนนถึง18คะแนนเลยนะครับเราก็สามารถกดสุ่มคะแนนตรงนี้ได้นะครับกดเรียกร้องตอนนี้เลยนะครับแก้ captcha ก่อนนะเมนูต่อไปนะครับคำว่า leaderboard นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นการจัดอันดับรางวัลด้วยนะครับแบบรายวันและก็รายเดือนนะครับถ้าใครติดอันดับนะครับผมติด top นะครับผมในส่วนของรายวันเนี่ยก็จะได้รับคะแนนไปเนาะตรงนี้เลยอันดับ1 5,000 คะแนนอันดับ2 2,000 คะแนนอันดับ3 1,000 คะแนนแล้วก็อันดับ4ถึง10นี่500 คะแนนนะครับก็ดูตรงนี้ได้เลยนะครับก็มีคนไทยด้วยนะครับคนไทยก็1 2 3 4 5 6 6 คนเลยนะครับที่เขาติดอันดับแบบรายวันนะครับแบบรายเดือนนะครับผมก็จะมีรางวัลให้เหมือนกันนะครับอันดับ1 50,000 คะแนนอันดับ2 20,000 คะแนนอันดับ3 10,000 คะแนนแล้วก็อันดับ4ถึง10เนี่ย5,000 คะแนนนะครับตรงนี้ก็มีคนไทยติดอันดับ2ด้วยนะครับผมมีคนเดียวนะสำหรับคนไทยนะครับก็ลองทำดูได้นะต่อไปเป็นในส่วนของเมนูการอ้างอิงนะครับผมสำหรับการอ้างอิงหรือว่าการแนะนำการเชิญชวนนั่นเองนะครับตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถและก็เทคนิคส่วนบุคคลในการแนะนำเพื่อนเนาะถ้าคุณอยากมีรายได้หรือว่าอยากมีคะแนนเพิ่มเติมหรือว่าเยอะขึ้นเนี่ยคุณก็ต้องสร้างรายได้ตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าช่องทางการแนะนำเพื่อนเนี่ยเราจะได้รับคะแนนถึง 10% ของรายได้ของเพื่อนนั่นเองนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้การันตี 100% นะที่เราจะได้รับคะแนนจากเพื่อนทั้งหมดนะครับถ้าหากว่าเพื่อนเราสมัครแล้วเนี่ยเพื่อนเราไม่ทำแบบสอบถามหรือว่าไม่ทำการกดเคลมคะแนนหรือว่าทำ quest ภารกิจเลยเนี่ยเราก็จะไม่ได้รับคะแนนจากเพื่อนแม้แต่1คะแนนนะครับอันนี้คือเขาสมัครเขาจะต้องทำด้วยนะถึงเราจะได้รับคะแนนจากการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับการเชิญเพื่อนก็ใช้ลิงก์ตรงนี้เลยนะครับแชร์ไปตามช่องทางออนไลน์ต่างๆได้เลยจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok ได้หมดทุกช่องทางนะครับ quest นะครับผมเมนูต่อไปนะครับสำหรับ quest ตรงนี้เป็น quest รายวันนะครับเราสามารถทำได้ทุกวันเลยนะครับวิธีการทำ quest นะครับก็ดูจากหัวข้อว่าเขาบอกว่าให้เราไปทำอะไรนะครับกรอกแบบสำรวจข้อเสนอ20รายการ10รายการนะครับก็คือการทำแบบสอบถามนั่นเองเนาะแล้วก็รับคะแนนจากการเชิญเพื่อนนะครับ 2,500 คะแนนจะได้รับคะแนนรางวัลอยู่ที่ 150 คะแนน ถ้าขึ้นแบบนี้เราก็กดรับรางวัลได้เลยนะ ประมาณนี้ในส่วนของการทำ quest นะครับ ต่อไปนะครับ quest ตลอดชีพนะครับ อันนี้จะทำได้เพียงแค่ 1 ครั้งนะครับตอนนี้นะครับผมเสร็จ quest ไปแล้วนะครับผมอยู่ที่ 500 คนเนาะก็คือเชิญเพื่อนอ้างอิงที่ใช้งานอยู่นะครับก็คือ 500 คนจะได้รับรางวัลอยู่ที่ 150,000 คะแนนนะครับตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่ที่ 79,000นะกดรับรางวัลไปนะ พอรับรางวัลเสร็จแล้วเนี่ยคะแนนมันก็จะขึ้นรวมที่ด้านบนเห็นไหมเป็น 202,000นะครับผมนี่คือการรับคะแนนจาก quest ภารกิจนะครับก็ประมาณนี้เพื่อนๆก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับเมื่อเราทำ quest ทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับก็กลับมาที่หน้าแรกนะครับในหน้าแรกตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของการเช็คอินรายวันเมื่อเราเข้าใช้งานด้วยนะ ตรงโบนัสความภักดีนะครับก่อนที่เราจะกดตรงโบนัสความภักดีเนี่ยเราต้องกดเคลมคะแนนทุก1ชั่วโมงก่อนนะครับถึงจะกดตรงนี้ได้นะแล้วก็กดเช็คอินไปเราจะได้รับคะแนนทุกวันเมื่อเรากดเช็คอินนะครับแนะนำนะครับให้กดเช็คอินแบบต่อเนื่องทุกวันนะครับผมอย่าเว้นแม้แต่วันเดียวนะเพราะว่ามันจะกลับมาเริ่มวันที่ 1 ใหม่นะครับก็ประมาณนี้ในส่วนการใช้งานและก็การถอนเงินอัปเดตให้เพียงเท่านี้ละกันเนาะส่วนใครที่ชอบการหาเงิน True Money Wallet นะครับหรือว่า PayPal คริปโตธนาคารเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ